อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ แข่งขันเพื่อติดสิบอันดับแรกเวทีประกวดคอลเลกชันแล้วทันทีหมอนโมโม่สุดน่ารักนะครับผม นะก็โอเคเอานะครับสวัสดีผมครับผมผม newzkung เกม 360 mobi nikki หรือนิกกี้มหัศจรรย์นั่นเองนะครับผมก็กลับมาเก็บเกมนี้สัก part หนึ่งเนื่องจากว่า part แรกเรตติ้งดีพอสมควรนะผมก็มีคนดูเยอะนะแล้วก็ย้ำสักทีหนึ่งว่าผมไม่ได้เป็นเกย์จากการเล่นเกมนี้นะผมผู้ชายก็เล่นได้แล้วก็เสพความน่ารักของตัวละครหญิงกันได้มันเหมือนคล้ายๆกับเวลาเอ่อเรียกว่าไงดีอะเวลาเล่นเกมออนไลน์แล้วเราเลือกตัวละครหญิงมาเล่นน่ะคือไม่ใช่ว่าเราจะ คืออารมณ์ผมมันเป็นพวกที่ไม่ก็ชอบดูตัวละครชายตัวละครหญิงมันจะรู้สึกว่ามันจะมีความชุ่มชื้นในหัวใจมากกว่าว่าไงก็ได้นะผมเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกมากที่ผู้ชายจะเล่นได้บ้างนะครับผมก็ระดับหนึ่งอะนะไม่ได้แบบลึกลงไปว่าแต่งตัวสไตล์นี้อะไรอย่างนี้ถึงขั้นนั้นก็แค่เห็นว่าสวยงามก็เอางั้น <laughs> ตรงนั้นนะครับผมสำหรับ part นี้ผมจะพูดสั้นๆเกี่ยวกับเวทีประกวดแฟชั่นกับการประกวดแฟชั่นเป็นหลักแล้วกันนะผมเป็นส่วนที่เป็นอีเวนท์ที่เกิดขึ้นประจำแต่ละสัปดาห์เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นั่นแหละครับผมที่ผมเคยเล่นคร่าวๆแล้วในช่วง part แรกแต่ part นี้จะลงลึกมากขึ้นแล้วกันนะผมซึ่งผมขออนุญาตเล่นในส่วนของการประกวดแฟชั่นก่อนแล้วกันนะผมเป็นส่วนที่ต้องได้ยอดไลค์จากการแต่งตัวของเราเองซึ่งมันเป็น real time สมควรนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำช้ามันจะยิ่งไม่ทันอีเวนต์คนอื่นเขานะผมอ่ะมาก็คือแต่งตัวตามธีมรอบนี้เป็นธีมเท่ขนาดนี้เป็นเด็กผู้หญิงแน่ๆเท่ขนาดนี้เหรอโอเคเดี๋ยวดูซิเพื่อนๆของเรามีใครบ้างที่ได้ชุดอะไรสวยๆงามๆมีไอโตะโอเคชุดเท่ๆใช่ไหมสายเท่นะผมมีลินจังลินเละนั่นเองนะผม อันนี้เป็นธีมสาวเท่นะผมที่เป็นเด็กผู้หญิงด้วยก็คือต้องดูออกว่าเป็นผู้หญิงแหละนะเป็นหลักนะผมไม่ใช่แบบเป็นเท่ผู้ชายใช่ไหมโอเคเข้าใจแล้วมันก็ไลค์ให้ไอโตะหน่อยนะแล้วก็ไลค์ให้ลินจังด้วยนะครับผมไลค์เพื่อนแล้วบอกเพื่อนได้ด้วย <laughs> อ่ะบอกไปบอกไปกดไปเลยนะผมผมจะลองดูส่วนของขวาบนก่อนนะว่าคนอื่นแต่งตัวไงกันแน่นะผมคร่าวๆก่อนนะโอเคเป็นแนวร็อกนะผมแนวเสื้อร็อกกางเกงร็อกเลยที่เขาได้เราแต่งตัวชุดนี้ตอนที่เล่น part ที่แล้วนะผมที่ไอทีมร็อกนั่นน่ะโหเสื้อนี่เสื้อเดียวกันหมดเลยนะ <laughs> ชุดเดียวกันหมดเลยนะผมชุดแนวร็อก โอเคมันคือความเท่ที่เป็นธีมหลักโอ้โห ชุดนี้จัดเต็มมาก โอเคมีคนอื่นมีชุดอื่นไหมเนี่ยโอเคก็ออกแนวชุดดำชุดหนังนะผมเน้นเป็นทางดำๆโทนดำๆนั่นเองนะผมที่คนอื่นเขาเน้นเท่กันนะผมโอเคผมจะลองหาเท่ๆที่ผมมีแล้วกันนะชุดที่เรามีนะผมโอเคลองเข้าประกวดแล้วกันนะผมแล้วลองค้นหาชุดก่อนนะว่ามีชุดที่เกี่ยวกับคำว่าความเท่หรือเปล่านะผมลองพิมพ์คำว่าเท่ไปสิโอเคไม่มีเสื้อผ้าได้มีความเท่ในตัวเราเลยโอเคสำหรับธีมนี้ผมว่าผมจะไม่เอาตามคนอื่นแล้วกันนะผมผมจะเอาตามใจตัวเองเลยแล้วกันนะ เท่ขนาดนี้เป็นผู้หญิงแน่ๆนึกภาพเป็นธีมสาวเท่ที่เป็นผู้หญิงอยู่ก็มีทรงผมนี้ที่เป็นทอมบอยไปเลยนะกับอันนี้ที่อาจจะยาวมาหน่อยแต่ก็ยังดู คงสภาพได้อยู่อันนี้น่าจะโอเคนะถ้าเท่ๆก็ต้องส่วนใหญ่จะเป็นเดรสไม่ค่อยได้ปะเพราะว่าเดรสจะเป็นชุดที่ออกแนวสาวไปหน่อยถ้าที่ผมวิเคราะห์จากชุดที่ผมมีนะ <laughs> มันจะเป็นทางสาวๆเลยนะผมแล้วก็ทาง Wonderland ที่ผมมีแบบ Wonderland มากๆนะครับผมโอเคปัญหาคนชุดเยอะอีกแล้วนะผมก็ต้องค่อยๆไล่ดูชุดที่น่าสนใจไปเรื่อยๆนำคู่เขานี่ก็โอเคนะที่ผมเขาแล้วเคยแต่งชุดเอเป็นทางการอ่ะก็ดูดีนะผมว่า เอาเสื้อคลุมที่เหมาะๆแบบว่าเป็นเสื้อคลุมเท่ๆหน่อยไปน่าจะเข้ากันอยู่เนี่ยมันก็เท่ดีนะผมว่าแบบว่าผมรู้สึกว่าไปทางล็อกมากไปมันก็ไม่ได้เท่ขนาดนั้นนะ <laughs> ก็เลยคิดว่าเนี่ยอันนี้ก็ ผมรู้สึกว่ามันถ้าเกิดล็อกหรือหนังมากไปมันก็ไม่เท่ขนาดนั้นนะก็คือถ้าเกิดใส่ไอเนี่ยนางของกษัตริย์ไปมันจะเป็นการใส่ที่ปิดหมดเลยให้ไม่เห็นข้างในนี้มันก็จะ เรียกว่าไงเดียกลายเป็นชุดหนังไปเต็มที่อ่ะใส่กำไลเท้าด้วยนะผมแล้วก็หาถุงเท้าที่เข้าธีมเหมาะๆกันสีพวกนี้คงไม่โอเค <laughs> หาโอเคอันนี้น่าจะได้อยู่นะแบบว่าครึ่งถุงน่องครึ่งตะข่ายด้วยไง มันก็ดูแบบเป็นมีความเท่ในแบบที่ผมรู้สึกว่าเท่ดีนะผม มันก็มีแบบแฝงความเท่ในตัวนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็สาวๆนิดนึงในตัวด้วยนะครับผมแล้วหารองเท้าที่ออกแนวไม่ตี Wonderland เกินไปนะครับผมกุหลาบก็มีสีดำนะครับผมแค่ชื่อกระบัดลึกในใจแล้ว <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ เพื่อความเท่ต้องมีปืนไล่ล่า Fairy Tail ด้วย <laughs> หลุดตีทันทีเลยนะครับแต่ว่า มีความสาวไง ต้องอย่างนี้แหละแล้วก็สุดท้ายอย่าลืมรอยสักตะไคร่จีนมุกแดงซึ่งอยู่ในตัวเราอยู่ข้างในเนี่ยตรงมันแถวๆคอลงไปนะผมซึ่งมันปิดอยู่ด้วยเสื้อของเราแต่ใส่มีอะไรปะ <laughs> โอเคมานี่น่าจะได้อยู่นะเท่ขนาดนี้เด็กผู้หญิงแน่ๆนะผมก็ดูเท่ๆดีเรียบง่ายเท่ๆแล้วก็มีปืน Fairy Tail มาโผล่มาเฉยให้มันหลุดตีมเล่นๆนะผมเหมือนที่เห็นนะ <laughs> ก็ดูไม่เร็วนะโอเคไหนๆก็มาแล้วผมขอลองกดกรรมการดูแล้วก็ดูคนอื่นว่ามีอะไรบ้างแล้วกันนะผมโอเคคนอื่นก็ใส่แนวธีมแบบนี้หมดเลยเว้ยคือผสมระหว่างทหารกับแนวร็อกอ่ะคือมันเล่นมากันมาคือเหมือนเขาดูคนติดที่หนึ่งแล้วดูว่าคนนี้เป็นไงบ้างก็แต่งเป็นแบบเหมือนกันอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่ธีมร็อกนะมันเป็นธีมเท่นะ เท่ผู้หญิงนะจ๊ะ ผู้หญิงหน่อยสิ เริ่มเป็นทอมบอยไปแล้วบางคนเนี่ยคือเหมือนกันเลยเว้นแค่ทรงผมกับตรงถุงน่องกับรองเท้าเนี่ยที่เหลือเหมือนกันเป๊ะเลย <laughs> คือแบบ เหมือนมาธีมเดียวกันแล้วเสื้อเสื้อผ้าผู้หญิงทุกคนเป็นเสื้อผ้าเนี่ยเหมือนกันอ่ะแล้ว คิดว่าไงอ่ะเวลาคนอื่นมาดูอ่ะ <laughs> เวลาเวลาเราเจอคนที่แต่งตัวเหมือนกันเราอ่ะในชุดแบบว่าเป็นออกงานรู้สึกไงกันอ่ะก็จะรู้สึกแบบว่าทำไมอันนี้ใส่อย่างนี้มาเนี่ยทำไมทำไมทำไมอะไรนี้ปะโอเคเข้าพอนะครับผมผมว่านะก็ได้ดูคนอื่นแล้วว่าแต่งตัวกันยังไงบ้างนะผม <laughs> มาล็อกอีกแล้วข้างบนโอ้หมวกนี่สวยอยากได้หมวกเนี่ย <laughs> หมวกดูดีอ่ะโอเคก็รับของรางวัลนิดนึงแล้วกันนะผมก่อนที่จะไปต่อนะสองเพจขอบคุณครับ แล้วก็รอคนอื่นมาบวชให้เราบ้าง <laughs> ความเท่นี้เราไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะค่อยกลับมาดูทีนึงว่าได้เท่าไหร่กันแน่นะครับผมโอเคผมเลือกชุดประกวดที่รอดให้คนมากดไลค์ได้แล้วนะผมต่อไปก็เข้าสู่การประกวดคอลเลคชันแล้วกันนะครับผมที่เล่นได้ห้าครั้งในวันนี้จะทำให้ไปถึงห้าดาวได้หรือไม่นะครับผมแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นมีไงบ้างเนี่ยดูได้ปะโอเคมีแต้มสะสมตามนี้นะผมเขาแต่งตัว อันนี้คือชุดที่เป็น original เนี่ยของของทุกคนใช่ไหมโอเคนี่คือคะแนนเพื่อนนะสี่ร้อยไอโตะกับสามหกศูนย์คะแนนลินจังนั่นเองนะผมเราจะค่อยๆไต่ตามไปแล้วกันนะดูซิว่าจะชนะได้หรือไม่ทีมที่เราได้มาคืองานเต้นรำในวังนะผมราชินีพิราบไอรี่ต้องการเชิญนิกกี้มาร่วมงานเต้นรำในวังหรือเป็นเพราะผมชมพูของเธอกันแน่นะของนิกกี้เหรอหรือเป็นเพราะผมชมพูของนิกกี้กันแน่นะ แสดงว่าเราต้องเอาผมชมพูเป็นหลักเหรอใช่ไหมถ้าเกิดถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะโอเคคู่ต่อสู้ของเราก็คือชื่อพักจินะผมมันพูดถึงว่าผมชมพูของนิกกี้แสดงว่าเราต้องคงผมนี้ไว้นะผมแล้วก็เป็นการเต้นรำเกี่ยวข้องกับพิราบไอรี่ พิราบเหรอไหนดูซิมีคำว่าพิราบในชุดที่เรามีไหมเนี่ยมีเทพธิดาพิราบนะผมแต่ผมไม่ใช่ชมพูสิประเด็นคือตามธีมมันบอกว่าผมชมพูใช่ไหมก็ต้องเอาชมพูปะเพราะเหมือนเขาถูกใจผมเราอะนะผมลองลองใส่พวกที่มีชมพูชมพูเป็นหลักสิเพื่อความหวานแหววโอเคนี่ก็ได้นะเต้นรำชุดนี้ก็ได้อยู่นะโอเคน้ำตาไข่มุกชมพูด้วย อืมแต่นี้น่าจะดีกว่าเกล็ดหิมะมันก็จะน่ารักไม่ได้อันนี้ไม่เข้าธีมสองอันนี้ไม่เข้ากันนะสองอันนี้เข้ากันนะ อันนี้ได้อยู่ติดอันนี้ไปด้วย โอเครองเท้าแตะพวกนี้ น่าจะเซตนี้น่าจะได้แล้วแหละแล้วก็ลูกไม้ชมพูเนี่ยก็น่าสนใจนะน่ารักดีอะครับผมรองเท้าชมพูชมพูทั้งตัวประดับหัวก็ใส่กิ๊บโอเคแล้วนะเต้นรำง่ายๆนะผมตุ้มหูก็ใส่ได้นะดอกไม้บานก็ได้นะผมเบาๆพอประดับคอเรามีแล้วเมื่อกี้นี้เราใส่ไปแล้วส่วนของถืองานเต้นรำไม่ไม่เหมาะได้จะถือของปะ <laughs> พระเจ้าหน้าเมคาเหรอก็เข้านะคล้ายๆว่าช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยแล้วปล่อยทิ้งไว้คล้ายกับทำรองเท้าแก้วตกอ่ะผมว่าก็น่าจะโอเคนะคร่าวๆมานี้นะผม อ่ะชุดนี้คือชุดที่ผมเลือกในการเต้นรำกับอ่าตระกูลพิราบนั่นแหละครับผม <laughs> อะไรก็ว่าไปอ่ะดูซิว่าจะไปรอดหรือไม่ มา โอเคใช่จริงด้วยอีกฝั่งหนึ่งชุดนี้เลยนะผมหรูหราก็มาหรูหรากว่าเยอะเลย <laughs> อบอุ่นกว่าเยอะด้วยมีความอุ่นเพราะว่าเรามีผ้าคลุมเสื้อคลุมอะไรสง่างามเพราะว่ามีความเป็นเจ้าหญิงแห่งนั่นแหละ <laughs> โอเคแต่ข้าวเมื่อกี้นี้ต่ำไปหน่อยนะผมวุฒิก็ต่ำไปหน่อยไม่คิดว่าจะเป็นวุฒิพวกนี้ไงผมเลยแต่งแบบแนวหวานๆเป็นหลักนะ ก็ถือชนะอยู่นะผม สองหมื่นห้าพันสอง แต้ม อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะผมในรอบแรกจะดูแบบธรรมดาไปนิดนึงแต่ก็ถือว่าโอเคในคะแนนโดยรวม โอเคได้สะสมสี่สิบแต้มนะผมได้หนึ่งดาวผ่านไป อันดับแปดแปดไว้ <laughs> อันดับไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะแต่ก็ยังพอฝ่าคนต่ำๆไปได้บ้างก็ถือว่าไม่เลวเย่นิกกี้เธอสวยส่องแสงจนตาฉันจะบอดแล้วอ่ะโอเคต่อไปไฟฤดูหนาวนะผมถึงแม้จากทางเหนือจะหนาวแต่ก็ไม่อาจละเลยแฟชั่น costume ที่สวยงามได้สีแดงที่เกี่ยวข้องกับพวกแนวแก้หนาวพวกแนวชุดแบบว่าหนาๆนะผมที่ออกแนวโทนสีแดง โอเคลองดูซิจะได้ใครผู้ต่อสู้ของเราโอเคได้คนชื่อเข็มอับสรนะผมมาลองสู้กันดีกว่านะก็หนาวๆใช่ไหม มันจะมีขนของส่วนของเสื้อคลุมอยู่นะผมที่ผมเลือกอันนี้ก็ได้ก็คือเน้นสวยงามในดินแดนที่หนาวเหน็บได้และมีความเป็นไฟด้วยนะผมก็คือร้อนแรงด้วยในตัวให้ได้อยู่นะคล้ายๆกองไฟออกมาสุ่มๆมา โอเคโอเคมันได้อยู่ทีนี้ต้องหาชุดที่มันแก้หนาวได้นะผมแล้วก็เป็นแฟชั่นเป็นแฟชั่นที่ไม่ทำให้ตัวเองหนาวดูดี หลายชั้นด้วยกันเอลซ่าเลยไหมชุดเอลซ่านางเงือกเพชรนี่เลยนะครับผมก็ผมว่าได้นะที่ดาเปลวไฟเลยไหมที่ดาเปลวไฟก็โหดไปปะบาร์บี้ในความฝันเหรอ หนาวตายแน่ๆเลยดอกไม้สีทองก็หาชุดที่มันเหมาะๆเข้าๆกับไอ้ธีมนะเนี่ย ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเอลซ่าก่อนนะผมแล้วเดี๋ยวผมจะหาอันที่มันปิดตรงไหล่ๆในส่วนเสื้อคลุมดีกว่า เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่แฟชั่นอันนี้มันชุดคุณยายเลยคุณย่ามาแบบดูธีมมาเลยเนี่ยเออไม่มีชุดไหนที่มันเข้ากับข้างบนโอ้ ก็หนาวนะผมว่าหนาว ผมว่ามันเป็นชุดที่หนาวมากอ่ะโอเคเราจะหานี่นะเครื่องประดับแล้วก็เอาประดับคอเป็นผ้าพันคอได้ปะเรามีนะที่เป็นผ้าพันคอแบบว่าหนาๆเลยเนี่ยอันเนี้ยเออเนี่ยเอออย่างเงี้ย ไอ้น่าจะเข้าอยู่นะผมน่าจะเข้าอยู่ให้มันแก้หนาวได้มันเป็นมันนึกถึงไอ้นั่นน่ะไอ้ที่ขายไม่ขีดไฟเด็กขายไม่ขีดไฟที่เป็นเรื่องเล่าในตอนหน้าหนาวอ่ะ มันเข้าไหมเนี่ยไม่เข้านะโอเคประดับหัวมีอะไรที่เข้ากับความกันหนาวไหมมีอันนี้นะ ที่ผมมีข้างล่างเลยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงหูหูฟังเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย เพนกวินกับข้อหูน้ำตาลแล้วก็หมวกขนสีคราม กลายเป็นความน่ารักน่าชังกลายเป็นแบบอีกธีมหนึ่งเลยนะซึ่ง ก็ไม่ค่อยเหมาะสำหรับธีมนี้กัดกล้วยไม้ก็น่าจะโอเคปะ กล้วยกล้วยไม้อะมันไม่เหมาะหน้าหนาวไงประเด็นโอ้นี่ได้อยู่ อ๋อเหมือนเหมือนดอกไม้ที่ขึ้นในกลางดงไฟครับผมก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่ง โอเคเพื่อความไม่หนาวเราหาถุงมือให้เธอใส่นะถุงมือเงาบัวโอเคจะได้ไม่หนาวแขนนะไฟฤดูหนาวนะผมเด่นแค่ไฟไงฤดูหนาวคือข้างล่างไงเข้าใจปะคือเป็นกองไฟข้างบนหัวเราเป็นสีแดงๆเฉยๆฤดูหนาวคือส่วนอื่นของร่างกายเราที่เป็นส่วนใหญ่ของความเป็นจริงที่มันหนาวนะผมไป ได้ไหมเนี่ยเนี่ยไฟฤดูหนาว ดูรากว่าได้อยู่ <laughs> อีกฝ่ายหนึ่งจิกตาใส่ทำไมคืออะไรโอ้ล่าเริงกว่าเว้ยอย่าโอ้ my god โอ้ shit ไฟไงใช้ไฟสู้มันสิอบอุ่นกว่าไม่ละตายละ เซ็กซี่สู้ไม่ได้พ่ายแพ้ อีกฝ่ายที่ตีมเรียบง่ายมากเลยเนี่ย ในแค่หมื่นสองร้อยสามสิบสอง อะไรอุตส่าห์เข้าตีมันเนี่ยนี่เข้าตีมันเนี่ยทำไมวะ F เฉยเลย พ่ายแพ้กับทีมนี้เฉยเลยโอเคเราต้องเล่นใหม่นะครับผมโอเคแต่มันสุ่มทีมใหม่ไว้สีเด็ดหาที่เปรียบไม่ได้โบตันแดงม่วงเงาสะพรั่งสดสวยไร้ที่ติหยาดเยิ้มแจ่มจรัส มันคืออะไร ทีมนี้มันคืออะไรเราเราไม่เข้าเข้าใจเท่าไหร่นะ มันคือสีเด็ดที่หาเปรียบไม่ได้ใช่ไหมแดงม่วงงามสะพรั่งก็คือต้องแดงกับม่วงสลับกันใช่ไหมที่ผมเข้าใจ แล้วก็สวยสดใสไร้ที่ติหยาดเยิ้มแจ่มจรัสโอเควันนี้หญิงมนนะผมสะสมสองคะแนนนะไม่เยอะจังวะ แล้วดูแต่งกันโอ้โหอลังการงานสร้างมาก โอเคเราจะได้ไปที่โบตันดอกไม้ใช่ไหมแดงม่วงเหรอโอเคมันมีเสื้อกั๊กสีแดงแดงม่วงคือธีมสีแดงม่วงนะผมเป็นหลักนะสีเด็ดที่หาที่เปรียบไม่ได้ก็คือที่ผมเข้าใจนะมันเป็นสีที่ต้องแปลนออกมาในบรรดาทุกสีเป็นหลักนะคือแดงม่วงแหละก็ อันนี้หมวกสีแดงตัวเล็กนี่แดงกัน นี่แต่ขายมุกจีนที่ผมว่าเนี่ยอันนี้ก็ได้นะนี่ผมนี่แดงม่วงได้อยู่นะ มีความแดงม่วงในตัวโอเคเดี๋ยวเราลองหาอ่ะลองค้นหาส่วนของม่วงสิจะเจออะไรม่วงๆไหมเผือกม่วงเหรอ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยนะมันก็เป็นแนวไหนคือประเด็นคือหัวข้อมันให้มางี้แต่ผมไม่รู้เป็นชุดแนว เอ่อ fairy tale ได้ไหมหรือชุดทั่วไปอะไรเงี้ย มันยากตรงนี้แหละโบตันแดงม่วงงามสะพรั่งสวยสดและทิติตำนานของเทพธิดาแห่งสงครามเขาทั้งสวยมีพลังและสติปัญญาผู้คนต่างสรรเสริญเขาเพื่อให้เกิดสันติสุขและเพื่อให้อิสระ อ่าโอเคหยาดเยิ้มสวยงามโบตันแดงม่วงสะพรั่ง บางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหาของที่มันเข้าๆกันกับธีมลองหาสีที่มันแป้นๆนะสีม่วงๆแดงๆเนี่ย ผมเน้นไปที่ม่วงแดงแล้วเนี่ยม่วงแดงกันตอนเนี้ยโอเคโบตันแดงม่วงงามสะพรั่งสดสวยไร้ที่ติหยาดเยิ้มแจ่มจรัสนี่ครับผมตกโบตันสีแดงม่วงก็นี่นะก็ได้อยู่นะ <laughs> ได้ใช่ไหมวะ มาโชว์กันปะทะกันอบอุ่นกว่าได้อยู่ลุ้นกันนะ รู้สึกโอ้โหน้อยกว่านิดนึงอ่ะ โอเควุฒิต่ำกว่านิดนึง <laughs> รู้สึกจะแพ้เนี่ย รู้หรากว่านิดนึงโอ้วันนี้สูสีกันเกินไปสง่างามน้อยกว่าด้วย <laughs> แต่ช่วงนี้เราหาชุดได้แย่ขนาดนี้เนี่ยก็นี่ก็แดงม่วงนะ แล้วเข้าตีมนะทำไมกันอ่ะ เอฟอีกแล้วอ่ะโดนโมโม่ว่าตลอดเลยนี่คืออะไร <laughs> ก็แดงม่วงแล้วอ่ะทำไมอ่ะ โอเคต่อไป costume ชุดปาร์ตี้ชายทะเลน่าจะง่ายกว่าปะนิกกี้ไปเข้าร่วมปาร์ตี้วินเทอร์แมนเมืองติดทะเลที่เมืองใหญ่อันดับสองของลีลิสรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากธีมทะเลผมว่าไม่ยากเท่าไหร่นะเนื่องจากว่าเราก็พอมีชุดแนวชายหาดเยอะอยู่เหมือนกันนะผมเดี๋ยวขอดูชุดก่อนเลยนะผมชุดที่ปาร์ตี้ชายทะเลได้นะผม <laughs> มีหรือเปล่าเนี่ยไอตัวเรา รอยยิ้มหวานคุณก็รีบวิ่งมาอยู่ข้างกายฉันเอาความสดใสและยังสางมาด้วย มันเปิดหน้าท้องก็ถือว่าน่าจะได้อยู่นะผมว่า ชุดอื่นมันไม่ได้ไงชุดผ้าขนหนูก็มันก็เป็น <laughs> มันไม่ใช่ทะเลแล้วมันกลายเป็นห้องอาบน้ำนะ โอเคอันนี้น่าได้อยู่นะอันอื่นมันปิกนิกเต้นรำมันไม่ดับเบิลเบอรี่เหรอมันกลายเป็นไปปิกนิกแล้วเนี่ยทำไมมันมีแต่ชุดที่มันแบบออกแนวกันหนาวกับชุดที่แบบ อลังการแบบใหญ่ๆขนาดนี้วะ ใหญ่แบบใหญ่ใหญ่ไปอ่ะ โอเคเงาเหรอ ไม่โป๊มากแต่ดูเซ็กซี่จังเป็นเพราะว่าผ้าใช่ไหมชุดกันแดดใช่ไหมโอเคชุดกันแดดน่าจะได้อยู่นะผมว่าท่อนล่างจะมีที่เข้ากันไหมเนี่ยท่อนล่างจะมีที่เข้ากันไหมเนี่ยอันนี้เอี้ยมใส เอี้ยมใสซื่อการนี้มันก็ดูแปลกๆปะ เอี้ยมมันไม่เหมาะกับชุดที่โปร่งใสอย่างนี้นะผมว่า ดอกไม้แห่งศรัทธากระโปรงเหรอ คือไปทะเลควรใส่กระโปรงหรือใส่กางเกงวะเนี่ยกางเกงปะ กางเกงใช่ไหมไม่ใช่กระโปรงนะ สีที่ลูกท้อกางเกงเหรอเฮ้ยมันก็ดูดีนะชุดทหารเรือออกกำลังกายอ๋อฮะคือเป็นกระโปรงที่เป็นกางเกงไงครับผมไข่มุกเหรอ ไข่มุกไปเลยไหมทะเลไปเลยให้เต็มที่ปาร์ตี้ชายทะเลนะครับผมปาร์ตี้ชายทะเล นางเงือกเหรอเฮ้ยก็น่าสนใจนะ นางเงือกในทะเลพิราบเริ่มมีความรักก็ที่ชอบเป็นคุณชายที่อ่อนโยนและสง่างามแต่เขาไม่ใช่เงือกโอ้ได้ได้ได้นี้ได้เลยไปทะเลถุงเท้าไม่ใส่กันใช่ไหมไม่ควรใส่นะผมว่า เราเบาๆพอนะหาเท้าแตะนะหาเท้าแตะมีปะเนี่ยแสงไฟน่าจะเหมาะกว่านี่กิโมโนอาบน้ำได้ด้วยกล้วยไม้ความฝันเลยกันนะผมว่ามันก็ลงทะเลลงแบบลงเหยียบทรายได้เลยอะนะ แล้วก็พอเสร็จงานแล้วก็ต้องไปแงะทรายออกจากไอ้ตรงเนี้ย <laughs> ลำบากดีแท้ต่างหูก็ต้องเป็นนองฟาวดาวฟองทะเลนะครับผมแล้วก็ประดับผม ทะเลดอกไม้ทะเลเต็มที่ตีทะเลขนาดนี้แล้วข้อมือมีทะเลอะไรไหมทะเลทะเลทะเลจะพาเธอนั้นนี่ลูกคลื่น <laughs> มีได้ไหมลูกคลื่นนะผมโอเคกำไรชายหาดด้วยโอเคใช่ใช่ใช่ กำไรชายหาดนะผมแน่ สึกตีมที่ผมจัดเต็มมากนะผมผมว่าจะไม่ไม่พ่ายแพ้กับธีมอื่นๆนะผม ได้ไหมวะเดี๋ยวดูสิ โอ้เหมือนจะไม่ได้เลย <laughs> เฟลต่อเนื่องนี่คืออะไรเรียบง่ายไม่เรียบง่ายเท่าไหร่นะผม น่ารักกว่าโอเคต้องแซงไปได้เร็วๆแซงไปได้ เย็นกว่านั่นแหละได้อย่างนี้อีกทีนึง ร่าเริงกว่าด้วยโอเครอด ยังพอจะรอดบ้างถึงคะแนนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ตามนะผม สองหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด นะผมอย่างนั้นก็ผ่านมาโอเคเหลืออีกรอบนึงเท่านั้นนะครับผมที่จะ ทำได้โดยที่ไม่ต้องเติมแบบว่าแลกเพิ่มซื้อเพิ่มนะผมหัวข้อสุดท้ายของวันนี้นะผมสาวน้อยโตเต็มวัยความพิเศษของหญิงที่โตเป็นสาวอยู่ที่มีความสดใสของเด็กและความสง่างามของผู้ใหญ่ด้วย จ้า ทำไมมันดูยากจังเลยจ้าเธอจ้า ก็คืออยู่ช่วงวัยรุ่นนะครับผมก็คือระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่นะครับผมสดใสและสง่างาม โอเคเราจะค้นหาจากสไตล์ก่อนนะครับผมสไตล์เลยสไตล์ ก็คือสง่างามสดใสคือน่ารักใช่ไหมมีบอกว่า ความฝันในชนบทโอเคสง่างามน่ารักนะครับผมสง่างามน่ารัก ท้องฟ้าใสไหมกระโปรงชมพูแป้นไปหน่อยใสไหมน่าจะโอเคกว่าเสื้อคลุมอ่ะสง่างามนั้นน่ารักไม่น่ามีโอเคสง่างามเฉยๆอ่ะก็จะเป็นอลังการงานสร้างเกินเกินไปแล้วเนี่ยผมว่าเกิดในครอบครัวธรรมดาไม่กล้าพูดคุยกับคนรวยพี่น้องของหลางทำให้รู้สึกดีมาก จ๋าๆอันนี้ก็โอเคอ่ะสง่างามน่ารักสร้อยมุกได้อยู่กำลังเติบโตไงก็ สวยกลางๆแบบว่าแนวไม่ไม่ไฮโซมากไปไม่ดูแบบว่าเป็นเด็กมากไปด้วยกลางๆได้อยู่นะผม อ่ะสง่างามน่ารัก สาวใช้ข้อมือดอกไม้เออเอาอย่างนี้กระเป๋าสะพายก็น่าโอเคนะเรียบง่ายบริสุทธิ์โลลิต้า สาวแว่นไหม สายตาสั้นสง่างามบริสุทธิ์ใส่แว่นไปหน่อยนะครับผม แล้วก็แต่งหน้าเริ่มแต่งหน้าบ้างแล้วเพราะว่าเริ่มเติบโตเป็นเป็นสาวใหญ่แล้วนะครับผม มานี้จะได้ปะ <laughs> ผมว่าจะได้นะเริ่มเติบโตแล้วไงเรียบง่ายโอเคนำนิดนึงนะผมนิดเดียวเองสง่างามกว่าโอ้โหหมื่นห้าร้อยนั่นแหละต้องอย่างนี้ รู้สึกก่อนด้วยโอเคได้กูหน้ามาแล้วกูหน้าแล้วอุ่นเกิดเยอะเลยได้กูหน้าแล้ว วุฒิสามเก้าหก ยังไม่โตพอ <laughs> ง่ายๆ โอเคก่อนจากไปขอดูซิส่วนของการประกวดแฟชั่นตอนนี้เท่าไหร่กันแน่แล้วคะแนนที่เราได้มาโว้ ไม่ไวจังอ่ะ หนึ่งห้าห้าแปดเลยเหรอเฮ้ยจริงอ่ะเดี๋ยวนะคนอื่นอ่ะคนอื่นเขาได้เท่าไหร่กันแน่ โหตามเกือบทันแล้วเนี่ยโอเคผมเนี่ยคือเกม สามร้อยหกสิบ mobi nikki นะผมว่าแต่งชุดนี้จะได้ขึ้น top สิบ ของเซตซีรีส์นี้นะครับผมก็โหลดมาเล่นกันได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับผมโอเคก็จะมีเขาหน้ากับ newzkung ผู้นี้ได้ใหม่ในคลิปอะไรก็ว่าไปนะครับผมโอเค see you ทำนะครับไปแล้วบ๊ายบาย